งานประจำที่แบงค์ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ ที่ทำงานก็มีเก้าอี้อาศัยนั่งอยู่ข้างบันได เดินทางมาจากเมืองหนาวถิ่นไทยเขาอีสานแดนไกล อำเภอวังสะพุงเด้ออายมาไขว่เป็นสาวไทยเลยมาไขว่เป็นสาวเมืองเลย บ่เคยนอนเว้นเด้ออายเฮ็ดไร่นาแล้วบ่ลืมเชย ขึ้นรถออกจากเมืองเลยรับงานที่เคยเป็นขายลอตเตอรี่ ช่วยคนหลายมีความหวัง ให้ทางก็ได้เป็นเศรษฐีขอเชิญท่านผู้ดวงดีไปมาทางนี้ซื้อเลยรวยเลยไปมาทางนี้แต่ซื้อเลยรวยเลย สาวเลยแล้วก็เคยขี้ข้านอยู่แบบตั้งงานแล้วก็เคยก็เคย สองมือเคยอุ้มมัดกาแล้วให้แล้วหน้ามาอุ้มแทงต่อเลย อุ้มแทงขายลอตเตอรี่เราไปทุกที่จนทุกคนคุ้นเคย มาแล้วสาวเมืองเลยฮอดเมื่อที่เคยก็พ้อกันเธอหนึ่ง วันที่หนึ่งขอให้มีโชควันที่สิบหกขอให้ดวงถึง อวยพรให้ผู้ซื้อโชคดีก็เติมทิ้งทีกันได้เงินร้อยหนึ่ง เข้าใจอยู่ในซอกตึกสูงตึกในเมืองกรุงสูงก็ภูกระดึง รอวันเสียบฟ้าฮอกตึงสิตับภูกระดึงและเฮ็ดนาคือเก่า คอยฟังข่าวน้ำเต็มทุ่งสิกลับวังสะพุงเฮ็ดนาคือเก่า ทำงานที่แบงค์ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ ขอโชคไปขายทุกที่ที่แม่นโชคดีสิบ่มีกับเขา ขาดโชคมันก็บ่เป็นหยังแต่ที่ใครหวังคือโชคผู้บ่าว มีบ่ละคนใจว่างเปล่ามาช่วยกันหนาวให้สาววังสะพุง คอยคนละหัวใจว่างเปล่าเป็นเสื้อกันหนาวให้สาววังสะพุง ทำงานที่แบงค์ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ ขอโชคไปขายทุกที่ที่แม่นโชคดีสิบ่มีกับเขา ขาดโชคเงินก็บ่เป็นหยังแต่ที่ใครหวังคือโชคผู้บ่าว ที่บ่ละคนใจว่างเปล่ามาช่วยกันหนาวให้สาววังสะพุงคอยคนละหัวใจว่างเปล่าเป็นเสื้อกันหนาวให้สาววังสะพุง
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ สุดยอดไหมครับถ้าสุดยอดปรบมือให้น้องๆอีกทีนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆผมฟัง
ภาพนี้ก็จะได้ออกทีวีสองช่องแล้วครับคืนนี้ติดตามชมนะฮะ
โอ้สุดยอดผมเห็นตอนแรก
แต่คณะคณะกรรมการหนักใจเลยครับวันนี้ครับ คณะกรรมการหนักใจมากนะครับแต่ละทีมนี่สวยงามสุดยอดจริงๆครับ
อ่ามีมีคนบอกว่าขอแก้ตัวอีกเพลงได้ไหม
จะจะเสนอให้อีกสักเพลงดีไหมฮะ อีกสักเพลงนะฮะ เอาครับจัดให้ครับ
อ่าจัดให้
จัดให้อีกสักเพลงครับไหนๆก็แต่งตัวมาแล้วฮะ
เอาแล้วครับอันนี้ดีไซน์เอาเองครับออกแบบกันเอง
เฮ็ดงานประจำที่ได้ ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ ที่ทำงานก็มีเก้าอี้อาศัยนั่งอยู่อยู่ข้างบันได เดินทางมาจากเมืองหนาวถิ่นไทยเขาอีสานแดนไกลอำเภอวังสะพุงเด้ออายบ่ไปเป็นสาวไทยเลยบ่ไปเป็นสาวเมืองเลย บ่เคยมาเป็นเด้ออายเฮ็ดให้มาแล้วมานิ่งเฉย ขึ้นรถออกจากเมืองเลยรับงานที่เคยจะขายลอตเตอรี่ ช่วยคนไหลมีความหวัง ให้ทางคนได้เป็นเศรษฐีขอเชิญท่านผู้ดวงดีและมาทางนี้ซื้อเลยรวยเลยและมาทางนี้และซื้อเลยรวยเลย สาวเลยแล้วก็เคยขี้ข้านอยู่แบบทหารแล้วก็เคยก็เคย ต้องมือเคยอุ้มมันกาแล้วให้แล้วหน้ามาอุ้มแทงต่อเลย อุ้มแทงขายลอตเตอรี่เราไปทุกที่จนผู้คนคุ้นเคย มาแล้วผู้สาวเมืองเลยฮอดมือที่เคยกับพ่อกันเธอหนึ่ง วันที่หนึ่งขอให้มีโชควันที่สิบหกขอให้ดวงถึง อวยพรให้ผู้ซื้อโชคดีก็จนสิ้นปีจังได้เงินร้อยหนึ่ง เข้าใจอยู่ในซอกตึกสูงตึกในเมืองกรุงสูงกว่าภูกระดึง ระวังเสียงฟ้าห้องตึงตึกกับภูกระดึงและเฮ็ดนาคือเก่า คอยฟังสาวน้ำเต็มทุ่งสิเก่า วังสะพุงเฮ็ดนาคือ เก่า เอาทำงานที่ได้ ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ หอบโชคไปขายทุกที่จึงเน้นโชคดีบ่มีกับเขา ขาดโชคมันก็บ่เป็นหยังแต่ที่ใครหวังคือโชคผู้บ่าว มีบ่ละคนใจว่างเปล่ามาช่วยกันหนาวให้สาววังสะพุงคอยบนละหัวใจว่างเปล่าเป็นเสื้อกันหนาวให้สาววังสะพุง เอาทำงานที่ได้ ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ หอบโชคไปขายทุกที่จึงเน้นโชคดีสิบ่มีกับเขา ขาดโชคมันก็บ่เป็นหยังแต่ที่ใครหวังคือโชคผู้บ่าว มีบ่ละคนใจว่างเปล่ามาช่วยกันหนาวให้สาววังสะพุงคอยบนละหัวใจว่างเปล่าเป็นเสื้อกันหนาวให้สาววังสะพุง
โอ้โหปรบมือหน่อยมีเสียงเรียกร้องมาขออีกสักเพลงครับ มีเสียงเรียกร้องขออีกสักเพลงต่อไปเลยครับ
เอามาแล้วมีทีเด็ดทีเด็ดออกมาแล้ว